สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับ Deepal S ศูนย์ เจ็ด SUV ไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ จุดเด่นคันนี้เลยคือเรื่องของดีไซน์และฟังก์ชันไฮเทคครับ โคมไฟหน้าแยกเป็น สอง ส่วนนะครับ ส่วนบนจะมี Daytime Running Light และไฟเลี้ยวในชุดโครมเดียวกัน ตัว Daytime Running Light จะเป็นรูป Star Petal หรือกลีบดอกไม้นะครับ เซ็นเซอร์ด้านหน้ามีทั้งหมด สอง จุดนะครับ ส่วนไฟชุดที่สองจะเป็นไฟต่ำบริเวณแก้มข้าง พร้อมลวดลายตกแต่ง ซึ่งสเปคจีนสามารถ customize ส่วนนี้ได้ มีช่องดักอากาศ รีดลมไประบายความร้อนที่ซุ้มล้อหน้า มีช่องลมใต้ป้ายทะเบียน พื้นที่ใต้ท้องรถเก็บงานดี ราบสนิท ไม่มีแบตเตอรี่ยื่นออกมา ชิ้นงานโลโก้ดีไซน์สวยเก๋ วางอยู่ตรงกลางของกระจังหน้า ดี เอ็น เอ ของโลโก้ยังส่งต่อไปที่ชิ้นงานของกุญแจรถ ซึ่งแหวกแนวอีกด้วยครับ มีกล้องหน้าซึ่งจะไปทำงานควบคู่กับระบบความปลอดภัย และกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา โดยจะไปทำงานคู่กับเรดาร์ด้านบน เช่นช่วยให้รถอยู่ในเลน แจ้งเตือนการออกนอกเลน และการแจ้งเตือนต่างๆ ไปจนถึง Adaptive Cruise Control ครับ พอซูมออกมาดูโดยรวมแล้วหนีไม่พ้นซุปเปอร์คาร์เลยจริงๆครับ ฝากระโปรงด้านหน้าเปิดสบายมากๆ เพราะมีโช้คมาให้ สามารถเปิดด้วยมือเดียวเลยก็ได้ ช่องเก็บสัมภาระด้านหน้าความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ลิตร เซลล์บอกว่าช่องนี้ออกแบบมาเพื่อให้เก็บทุเรียนหรือปลาเค็ม แล้วก็พวกอาหารที่มีกลิ่นแรงๆได้ครับ ภาษาจีนตรงนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าถ่ายมาทำไม แต่ถ่ายมาแล้วก็ดูกันไปครับ การปิดฝากระโปรงก็ง่ายดาย ยกปิด ปุ๊บ กดปั๊บ ได้เลย ด้านข้างยังคงความอาร์ตเอาไว้ เพราะนอกจากตัวกระจกบานใหญ่ทำให้รถดูโปร่งแล้ว การตกแต่งเสา B และเสา C ด้วยงานสีดำ piano black ก็เป็นสิ่งที่ทำให้รถคันนี้ดูหรูยิ่งขึ้นครับ ดีไซน์เสา C ที่จงใจทำให้เหมือนว่าหลังคารถมันลอยได้ สอดรับไปยังด้านท้ายของตัวรถนะครับ การตกแต่งแก้มข้างตรงนี้ในออปชั่นจีนจะเป็นกล้องนะครับ ส่วนที่ไทยจะเป็นเหมือนกลีบดอกไม้แบบเดียวกับโคมไฟหน้า ความสูงจากพื้นหรือ ground clearance อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า มิลลิเมตร ขณะที่ล้อแม็กเป็นลายปัดเงา two-tone สเปคยางได้ Dunlop เอส พี Sport Max ศูนย์ห้าศูนย์ ขนาด สองห้าห้าทับสี่สิบห้า อาร์ ยี่สิบ บอกได้แค่ว่ายางตัวนี้ราคาไม่ธรรมดานะครับ ส่วนนี้จะเป็นตัวกันรอยเปื้อนที่มาจากพื้นถนนและหินที่อาจดีดใส่ทำให้รถลุยได้มากขึ้นครับ ตามสไตล์ SUV มือจับประตูซ่อนไปกับตัวรถ และจะโผล่ออกมาเมื่อปลดล็อกตัวรถนะครับ มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้าง พร้อมกล้องสำหรับมองด้านข้างตัวรถในมุมที่กำลังดี สำหรับช่องชาร์จไฟจะอยู่ด้านซ้ายของตัวรถนะครับ รองรับการชาร์จกระแสตรงด้วยหัวชาร์จ ซี ซี เอส ทู สูงสุด เจ็ดสิบแปด กิโลวัตต์ จาก สามสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ สามสิบห้า นาที สามารถชาร์จกระแสสลับ เอ ซี ที่ หกจุดหก กิโลวัตต์ รองรับ วี ทู แอล สำหรับจ่ายไฟออกนอกตัวรถด้วยนะครับ มาที่ด้านท้ายกันบ้างครับ diffuser รีดลมด้านท้าย สวยลงตัว ยังคงเก็บรายละเอียดด้านใต้ท้องรถเหมือนเดิม ไฟท้ายสอดคล้องกับด้านหน้าเป็นรูปกลีบดอกไม้ ไฟเลี้ยวแบบกระพริบ ไม่ใช่แบบ sequential นะครับ ชุดไฟยาวพาดจากขวามาซ้ายทำให้รถดูหรูแล้วก็สปอร์ตมากขึ้น มีตัวอักษร Deepal อยู่ด้านซ้าย ไฟเบรกดวงที่สามเป็นรูปกลีบดอกไม้ ที่ปัดน้ำฝนด้านหลังแบบไร้โครง มีตัวอักษร S ศูนย์ เจ็ด ด้านขวา ใต้ light bar มีกล้องมองหลัง ด้านท้ายมีไฟทับทิมสอดรับกับ diffuser ด้านท้าย แล้วก็มีเซ็นเซอร์ทั้งหมด สี่ จุดนะครับ ขยับมาด้านขวาอีกนิดจะมีที่เปิดฝาท้ายด้วยไฟฟ้านะครับ ฝาท้ายสามารถปรับระดับความสูงได้จากจอตรงกลางนะครับ ห้องสัมภาระท้ายจุ สี่ร้อยสามสิบห้า ลิตร แบบยังไม่พับเบาะ มุมซ้ายมีตีนตุ๊กแกแปะด้วยกระเป๋า อุปกรณ์อุดการรั่วซึมของยางแบบชั่วคราว พอยกแผ่นรองขึ้นมาจะมีพื้นที่สำหรับวางหัวลาก อุปกรณ์ไฟฉุกเฉิน และช่องซ่อนตังนั่นเอง แอบโซนแกะกล่องให้ดู นี่คือหน้าตาอุปกรณ์อุดการรั่วซึมของยางแบบชั่วคราวนะครับ คุณผู้ชมอยากรู้ว่ามันกว้างแค่ไหน เลยให้แบบของเราไปนั่งให้ดูไปเลยนะครับ พับเบาะได้แบบ หกสิบ สี่สิบ นะครับ จะได้พื้นที่สัมภาระเพิ่มขึ้น สามารถหาฟูกมาปูนอนได้ไม่ยาก ฝาท้ายยังสามารถสั่งเปิดหรือปิดจากจอตรงกลางได้ด้วยนะครับ ทำงานด้วยโช้ค และสามารถนั่งห้อยขาลงมาได้ กระจกเป็นแบบ frameless ไร้กรอบประตูทั้งสี่บาน คู่หน้าได้เป็นกระจกสองชั้น แบบเดียวกับ โอร่า ศูนย์เจ็ด เลย สังเกตตอนปิดประตู ภายในหรูดูสบายตา เรียบง่าย และรวมฟังก์ชันไว้ที่จอตรงกลางนะครับ ลำโพงรอบคัน สิบสี่ ตำแหน่ง การดีไซน์ภายในไม่แพ้ภายนอก โดยคงความสปอร์ตหรูหราเอาไว้ ตาม character ของตัวรถ พนักพิงศีรษะเบาะคู่หน้า มีลำโพง กระหึ่มไปด้วยเสียงดนตรีเลยครับคันนี้ ตัวเบาะมีฟังก์ชันเป่าลม รวมถึงเพิ่มลดอุณหภูมิได้แบบแยกอิสระซ้ายขวา พวงมาลัยเป็นแบบไฟฟ้า ทำรัศมีวงเลี้ยวแคบสุดของตัวรถอยู่ที่ ห้าจุดเจ็ดห้า เมตร จอตรงกลางใช้งานง่าย ลื่น มีโหมดต่างๆให้ปรับเลือกนะครับ ปุ่มต่างๆถูกรวมไว้ที่จอแสดงผลตรงกลางนะครับ สามารถสั่งการด้วย gesture และสั่งการด้วยเสียงก็ได้ ใต้คอนโซลมีช่องเก็บของพร้อม ยู เอส บี Type C และ Type A อย่างละหนึ่งตำแหน่ง ช่องเก็บของตรงกลางใหญ่แล้วก็ลึกมาก ประมาณข้อแขนหนึ่งได้ ใส่เครื่องดื่มกระป๋องเล็กๆได้สบาย ตัวรถไม่มีจอแสดงข้อมูลการขับขี่หลังพวงมาลัยนะครับ แต่จะถูกโยกไปใช้เป็น เอ อาร์ ฮัท บนกระจกหน้าแทน ซึ่งแสดงผลเป็นตัวเลขสีฟ้าหรือขาวบนกระจกหน้า สามารถปรับการแสดงผลตัว เอ อาร์ ฮัท ได้จากจอตรงกลาง ทั้งความสว่างและความสูง อันนี้ผมจะปรับลงสักเล็กน้อยแล้วกันนะครับ ปรับแต่งลูกศรนำทางได้ตาม tutorial ด้านขวามือ ระบบเตือนด้านหน้า เตือนมุมอับสายตา และ refresh rate ของระยะทางที่วิ่งได้ สามารถไปที่ตั้งค่ารถยนต์เพื่อควบคุมอุปกรณ์ต่างๆของตัวรถ เช่นเปิดปิดม่านบังแดด เปิดปิดประตูหลัง ล็อกป้องกันเด็กที่ประตูหลังด้านข้างด้านใดด้านหนึ่ง หรือล็อกไม่ให้จอด้านหลังทำงานได้ สามารถตั้งค่าได้จากตรงนี้เลยนะครับ การตั้งค่าห้องโดยสารจะควบคุมกระจกมองข้างของตัวรถในสภาพต่างๆ ตำแหน่งนั่งของเบาะคนขับ และทิศทางของจอตรงกลางที่หันหน้ามา ส่วนการจัดการพลังงานจะเกี่ยวกับเรื่องการชาร์จไฟนะครับ จะมีแสดงระยะทางที่วิ่ง การใช้พลังงานทั้งหมด อัตราการใช้พลังงานโดยเฉลี่ย และการใช้พลังงานจากอุปกรณ์นะครับ ทั้งยังเลือกปริมาณการใช้พลังงานแบบ เอ็น อี ดี ซี หรือต้องการแบบ ดับเบิลยู แอล ที พี ก็สามารถปรับเปลี่ยนได้เช่นกัน การขับขี่อัจฉริยะจะเป็นการไปตั้งค่าระบบช่วยเหลือในการขับขี่ทั้งหมดครับ ทั้งแจ้งเตือนความเร็วเกินกำหนด ควบคุมความเร็วอัตโนมัติ หรือเรียกว่า Cruise Control และการช่วยเตือนเปลี่ยนเลน อันไหนชอบหรือไม่ชอบ ก็สามารถเลือกเปิดหรือปิดได้ครับ รวมถึงตัวแจ้งเตือนเบรกและช่วยเบรกก็สามารถตั้งค่าได้เช่นกัน ในส่วนของหน้าจอเลือก Wallpaper ธีมมืดหรือสว่างก็ได้ และปรับความสว่างของแสงจากหน้าจอ ไม่ให้กวนสายตามากเกินไปได้เช่นกัน การตั้งภาษาก็สามารถทำได้จากตรงนี้นะครับ ในเรื่องของเสียงสามารถตั้งความดังของเสียงแยกกันได้ ไม่ว่าจะเป็นเสียงเพลงหรือเสียงโทรศัพท์ ส่วนตรงนี้ก็จะเหมือนเวลาเราดูสเปคมือถือ มีชิปประมวลผล แรม และพื้นที่จัดเก็บครับ เนื่องจากรถมีกล้องและไมค์ เราสามารถตั้ง permission ให้เข้าถึงได้ แม้รถจะมีม่านถุงลมรอบคัน แต่ก็เสริมความปลอดภัยขึ้นอีกขั้นด้วยระบบช่วยเหลือฉุกเฉิน และการปิดกั้นการใช้ Infotainment ขณะขับขี่เพื่อความปลอดภัยนั่นเองครับ แผงบังแดดให้ไฟ แอล อี ดี มาด้วย คนนั่งข้างมียิ้มแน่นอน ส่วนฝั่งคนขับก็ได้เหมือนกันครับ ได้ทั้งสองฝั่งเลย ขยับมาที่ฝั่งคนนั่งข้างกันบ้างครับ เบาะรวมๆเหมือนฝั่งคนขับเลย คือมีลำโพงที่พนักพิงศีรษะ เป่าลมออกจากเบาะ พร้อมเลือกความแรงลมได้ มุมนี้จะเห็นช่องจ่ายไฟ สิบสอง โวลต์ หนึ่งตำแหน่งด้วย แดชบอร์ดใช้วัสดุโบนุ่ม มีปักโลโก้ Deepal ช่องเก็บของมีหน่วงเปิดแบบนุ่มนวล เบาะนั่งหลัง วัสดุไม่แข็งไม่นุ่มจนเกินไป นั่งสบาย มีที่พักแขน พร้อมช่องวางแก้วสองตำแหน่ง และช่องวางมือถือด้วย ขณะที่ถ้าพูดถึงพื้นที่ขา บอกเลยว่าเหลือเฟือมากๆครับ ตัวรถมีหลังคามูลูฟเต็มบาน เดิมๆเขาจะไม่ได้ติดฟิล์มมาให้ ต้องคุยกับที่ปรึกษาการขายดูนะครับ ถึงอย่างนั้นตัวรถก็มีม่านไฟฟ้ามาให้ และต้องบอกว่าเสียงน้องน่ารักมากๆ ไม่เชื่อไปฟังกันครับ
ต้องการทำอะไรคะ
อีแบบนี้คุยกันไปได้ตลอดทางเลยครับ อย่างสุดท้ายคือโหมดที่เปลี่ยนรถให้เป็นลำโพงเคลื่อนที่ และโหมดอื่นๆ อยากให้ไปลองเล่นกันที่โชว์รูมใกล้บ้านกันดูครับ เห็นช่องอื่น test drive กันมันมือไปเลย ทำไมทำไมช่องเราจะไม่มี แต่พอช่องอื่นเขารีวิว feel การขับกันไปแล้ว ดังนั้นผมจะขอเป็นคนนั่งหลังดู เพื่อจะได้รีวิว feel คนนั่งหลังดูบ้าง และขอให้พี่เบิ้มเป็นคนขับแทนครับสวัสดีครับพี่เบิ้ม
การใช้ฟังก์ชันของชุดเกียร์นะครับฝั่งของชุดเกียร์จะอยู่ฝั่งขวาของการเปิดนะฮะดันขึ้นก็จะเข้าสู่โหมดถอยนะครับ
ครับผม
ดันลงจะเข้าสู่โหมดขับโหมด drive ถ้าจะเข้าโหมด parking ก็กดปลายก้าน
อ๋อกดปลายก้านนะครับ
อ่า ใช่ครับ
parking ครับผม
แล้วก็ไอตัวที่เป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับเขาจะเข้ามาทำงานทันทีที่เรากด P
โอเคครับ
อ่าโอเคครับจะถอยออกจากจุดจอดกันนะครับ
ได้ครับ
รถนุ่มมาก
ครับจริงกล้องเนี้ยค่อนข้างจะใช้งานง่ายมาก ทั้งตัวกล้องที่เป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา แล้วก็จุด หน้า ด้านข้างอะไรต่างๆ อีกฟังก์ชันหนึ่งก็คือฟังก์ชันของ auto brake hold ครับ เมื่อเรากดเบรก ขณะที่เกียร์อยู่ได้ดีนะครับ แล้วย้ำเบรกลงไปอีกทีหนึ่ง auto brake hold จะขึ้นมาทำงานในทันที
อันนี้คือผมต้องคาดเข็มขัดกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับ เรียบร้อยครับ
นี่ อันนี้เราทดสอบในสนาม
อ่าครับ
จะมีทดสอบในส่วนของอัตราเร่ง แล้วก็ระบบเบรก การใช้พวงมาลัยอะไรต่างๆนะครับ โหมดการขับหลักๆจะมีอยู่ทั้งหมดสามโหมดมีโหมดประหยัด โหมดสบาย แล้วก็โหมดสปอร์ต เราเริ่มจากโหมดสบายก่อนเนาะ ในโหมดสบายเนี่ยเวลาขับก็อัตราเร่งอาจจะไม่ปรูดปาดมาก นะครับขับไปสบายๆพวงมาลัยเบาๆไปให้ อัตราเร่งเนี่ย พวงมาลัยไฟฟ้าจะเป็นไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นการตอบสนองต่อการใช้งานนะครับ ก็เลยจะเบา
ลาล่อม
ทดสอบ speed และระยะเบรกของตัว โหมด Comfort นะครับ นะฮะ นี่คือระยะเบรก
อืม
ของตัว Comfort
อืม
ต่อไปเปลี่ยนไปโหมดสปอร์ตโหมดสปอร์ตพอ
กันดีนะ
ทั้งอัตราเร่งแล้วก็แล้วก็เบรกกันนะครับเขาก็จะกระชับขึ้น ดูอัตราเร่งของตัวสปอร์ตเนาะ
ครับผม โอ้ คนละเรื่อง
ใช่ค่อนข้างจะต่างกันมากครับ มาดูระยะเบรกของตัว อ่าผมขออนุญาตกดคันเร่ง เต็มที่แล้วก็เบรกเต็มที่
ครับได้ครับ
นะ เบรกเลยนะครับ เบรกนะครับ ระยะเบรกของตัวเนี่ยโหมดสปอร์ตออกตัวเต็มที่เบรกเต็มที่ ระยะเบรกเขาค่อนข้างจะสั้นแล้วก็ ถ้าเกิดมีอุบัติเหตุอะไรสักอย่างมีใครขับรถมาตัดอะไรต่างๆเนี่ย รถมันเอาตัวเองมันอยู่ ลดการเกิดอุบัติเหตุได้ โอเคประมาณนี้คือฟังก์ชันการปรับตั้งการตั้งค่าต่างๆคือในนี้ให้ทั้ง เนี่ยเขาตัดแสงมาให้บางส่วนให้ละ ป้องกัน ยู วี ถึง เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ สบายสบาย
โอเคครับ
ขอบคุณนะคะ ครับผมขอบคุณครับ
โดยรวมนั่งหลังแล้วสบายไม่เวียนหัวเลยครับ ยกเว้นโหมดสปอร์ตนี่แหละที่ถ้าเจอเบรกแบบเมื่อกี้ก็มีปล่อยของเก่ากันได้นะครับ และสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ Deepal เจริญออโต้เซลเชียงใหม่ที่ให้เข้ามาถ่ายทำ และหากเพื่อนๆสมาชิกท่านใดสนใจโปรโมชั่น เดี๋ยวจะแปะ contact ที่ปรึกษาการขายไว้ให้ใน description นะครับ หรือจะโทรไปที่ ศูนย์ เก้า สี่ หก สาม เก้า เก้า หนึ่ง เจ็ด สี่ หรืออีกเบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ หก สาม เก้า เก้า หนึ่ง เจ็ด ห้า ก็ได้ และใครที่สนใจทดลองขับนะครับ อย่าลืมแวะมาที่ Deepal เจริญออโต้เซลอยู่ตรงกาสวนแก้วเชียงใหม่ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นตา Deepal S ศูนย์ เจ็ด ซีดานไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ จาก Deepal ครับ ที่ว้าวไม่แพ้กัน อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ และวันนี้ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ